นี่เด้นี่เด้พี่น้อง โอ้หมานอยู่เด้ มาหาอยู่เฮือนบ่เห็นว่ามันไปไส เสด็จแม่ผมมาแล้ว พี่น้องปั่นจักรยานมาแล้วมาแต่ไสบุนี่ สงสัยสิไปเก็บเห็ด
น้ำท่วมข้าวน้ำท่วมข้าว
โอ้แบบ อินดี้แฮง
โอ้ ตามาหอดร้นนะพ่อ
<laughs> มาฮอดดนเต๋อบ้านแม่ไปสิได้ห้อมสิเขาเมื่อเดี๋ยวนี้
โอ้ยให้ไปเก็บเห็ด เจริญเจริญเจริญลูกหลานคุณพระคุ้มครอง
ไปเก็บเห็ด
รักษา ไปเก็บเห็ด
หมานอยู่บ่เรา
ได้อยู่ได้คู่มืออยู่
ได้คู่มืออยู่
ลูกตาดามาหับกระตามานี่
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
อันนี้เอาไปอัน
หมานบ่เบิ่งกันน่ะ
<laughs>
<laughs> อุปกรณ์อุปกรณ์เดี๋ยวอวยกล้องจักหน่อยก่อนมันมืดทั้งนี้
จักรยานคู่ชีพมอไซค์มีก็บ่ขี่
จักรยานคู่ชีพ
มอไซค์คันขี่หมู่ผัดเป้าว่าไปนำหมู่ปั่นจักรยาน
ว่าหมู่ปั่นจักรยานคันขี่มอไซค์หมู่ก็บ่ไปนำติ
คัน ขี่จักรยานขี่มอไซค์หมู่ผัดบ่ไปนำ
พูนปกติเราขี่วิบากพุ่นเด้ไป จอดอยู่ <laughs> นี่มอเตอร์ไซค์ก็มีพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ขี่เด้ ขี่จักรยานมันจัง
หมู่บ่ไปนำ
มีหมู่ไปนำเพิ่นว่า
หมู่บ่ไปนำให้แต่ว่าไปของขี่มอไซค์บ่ไปหัวตัวเขาก็
นะครับผม อวยกล้องจักหน่อยบาดมาเบิ่งเห็ดก่อนมาเบิ่งเห็ดพี่น้อง เบิ่งอุปกรณ์
เฮ็ดม่วนนี่เฮ็ดม่วนนี่ดีตัวเราได้ต้องเฟซ
อุปกรณ์มีหยังแหน่มันก่อนน่ะ โซ่อุปกรณ์เนี่ย
อันนี้อันแม่เอาใส่น้ำไปกินที่นี่
อุปกรณ์หาเห็ด
อันนี้เอาใส่น้ำไปกิน
เอาตัวนี้ใส่น้ำไปกิน
แม่ขวดอยู่ในนี้
ขวดน้ำ อ้าวมาลุ้นด้วยกันนะครับผมโอ้ยมันคือมืด
โทรศัพท์ก็บ่เอาไป
เดี๋ยวมันคือมืด เดี๋ยวเด้อ
เมื่อ
ได้บ่โอ
ขั้นเสียทายแม่สิเอาอัน
้ นี่เด้นี่เด้พี่น้อง โอ้หมานอยู่เด้
<laughs> ได้จำทั้งสี่แล้วอะไรหลายคนนี่จักเทื่อได้จำนี่มือได้ก็ได้
โอ้ได้ซ้ำนี่พอได้แกงอยู่ซ้ำ
บ่ได้แกง
ปาดโธ่
แม่ว่าสิแกงให้น้องเอาอีหลาเขามาให้เด้อบ้านนี้ แกงตัวนั้นก็
หมานพี่น้องหมานหมาน สิได้กินแกงเห็ดอะไรได้บาทนี่ กินแกงเห็ดก่อนพี่น้องเห็ดละโงก คันซื้อเขาเจ้ากินกับแพงหลายเติบเด้
250
250พุ่น พี่ อ้าวกินแกงเห็ดก่อนบาทนี่พี่น้องเอ้ย
กำลังสุกกำลังสุกจักหน่อย
กำลังสุกแล้วโอ้ สิได้กินแกงเห็ดระโงกในรอบปีพี่น้องเอ้ยนะครับผม
ดอกใหญ่ๆดอกใหญ่ๆ
ดอกกำลังพอดีล่ะซ้ำนี่กำลังแสบกำลังแสบ
น่ะฝีมือแม่เก่งไหมล่ะ
ฝีมือแม่ แก้ว อ้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องพร้อมกินแล้วป๊าด เบิ่งที่ละพี่น้องเป็นตาแสบบ่ เป็นตาแสบแห้ง นะครับมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับกินแกงเห็ดน้ำกันลงมือแล้วได้บาด
ผัดเผ็ดปลาดุกก็มี
ปาดต้มไข่บ่นั่น
ต้มไข่
ฮะ
เอาบ่ผัดเผ็ดปลาดุก
โอเค อ้าวพี่น้องนะครับลองมึงจักบาทกันนะ โอ้ยแมงวันก็จะไม่หลายกองเข่าปาดกองเข่ามาใหญ่เถอะ เห็ดระโงก โอ้ยแซ่บอีหลี ไม่ได้กินนนแล้วเนาะ ตัดเข้าไปจวดโลด แซ่บครับพี่น้อง เด็ดเด็ด ฝูงบินต่ำ ฝูงบินต่ำ ไอ้บ่าวเฒ่าแล้วบ่าว เบิ่งพี่น้องไข่งามๆโอ้ ไข่ใหญ่ขนาดเลย หวานจ่วยรส เอามาครับพี่น้องบัดนี้ ว่าหันแม่แล้วอาบน้ำอยู่ แต่ว่าร้อยกินก่อนล่ะ
แม่กินคู่มื้ออยู่
ร้อยกินก่อนแล้วล่ะ แม่กินคู่มือเพิ่นนะ
แม่กินคู่มื้อ
เพราะว่าไปหาเอง
อันนี้ตั้งใจว่าสิให้อันแกงไปให้ลูกชาย
ไข่พี่น้องเลย เบิ่งแน่
ตั้งใจว่ามื้อเช้าจังสิให้อัน ลูกสาวหลาเอาเขามาให้น่ะ สาวหลาไปเฮ็ดงานนำน่ะ กินคู่มื้ออยู่กินเป็นหมู่ลูกชายมากินข้าวนำน่ะดีใจพี่น้องก็เลยสิกินนำลูก
แซ่บหลายพี่น้อง
ขึ้นฮอดไปเก็บเห็ดดอกได้ก็ขึ้นฮอดแต่ลูก
ขึ้นฮอดแต่ลูกไปหยังก็ขึ้นฮอดแต่ลูก
ดอกนี้งามๆเสียไปให้ลูกก็ว่า
ลูกก็ขึ้นฮอดแม่อยู่ของบ่ได้ไปเก็บเห็ดเนาะให้กินแล้ว ของเขาใหญ่กินฮอดอิ่มเบิดบ้านพี่น้อง
ของเขาครอบครัว สดแกงเห็ดให้พี่น้องเบิ่งกันนะมาเด้อพี่น้องกินนำกันเด้อค่ะ
มันออกเป็นเห็ดระโงกของแม่ช่วง เห็ดเผิ่งก็ออก เห็ดเผิ่งก็แซ่บเลย
ให้ของตากให้ของตาก แกงตำข้าวคั่ว
อืม
มันเชื่อกับแกงเห็ด
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
มันเชื่อในกินแกงเห็ดหรือว่ากินแกงเห็ดกินแต่เห็ดอยู่เบิดมื้อ
โอ้กินเห็ดมันก็ดีเด้บ่มีไขมัน บ่มีไขมันบ่มี
เนื้อเต็มตู้อยู่ผลทั้งบ่เห็ด ไม่ไผอ่ะเพราะว่าไขมันค่ะป่ะ ตอนสิใหญ่ไปหนาเขาติดมือ สดเอาละสดเอาครับ
เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับผม บ๊ายบายครับอันนี้สดครับก่อน สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ บ่ได้ลงคลิปดนดอกเขาตั้งแต่ดงแต่ป่า หาแต่เห็ด
อืม
ก็มาเกี่ยวหญ้าบาน